สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยว เรามาขอพรโชคลาภนะครับ ที่ต้นโพทอง ต้นโพทองนะครับที่
เห็นเป็นตัวแดงแล้วบอกพี่
โอเลขยังอยู่ปะครับพี่
ตรงไหนครับ ต
โอ้เดี๋ยวตัวเลขก่อน
ตัวแดงๆนั่นนะคะค่ะแมนค่ะแมนค่ะ
รงนี้ป่ะครับ ตรงนี้เนาะเห็นเป็นเลข
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเป็นเลข5หรือเลข9นี่แหละค่ะ
เห็นเป็นเลข5เลข9เนาะ ก็เห็นนี่แหละครับ
อาโต
ผมเห็นเป็น9ละ
ค่ะ
เป็นหาเป็นเก่าดิ
9 1บ่19บ่นะ
ว่าถ้าเบิ่งทางสั่นก็สิเป็นเลข6หรือเลข5เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
6กับ9ก็ตัวเดียวกันน่ะเนาะ
ค่ะ แต่ว่าเลข5นี่ชัดอยู่ว่าซั่น
ชัด
มันแน่บ่ค่อยเห็นเป็นตอนแสง
ครับ
มันหย่อนแสงเนาะ
มันย้อนแสง
ย้อนแสง คุณพี่ถ้าจุดธูปจุดตรงไหนนะตรงนี้เวลาจุด
ตรงนี้ค่ะ
ข้างในฮะ
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างล่างนู่นใช่ไหมครับ สาธุ
ครับเราจะใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับผม
โอ้แล้ว
ตรงนี้นะครับ
ต้นโพ
ตรงนี้นะครับพี่น้อง
เกิดมาไงพี่ตรงนี้อยากทราบนิดหนึ่งนะฮะ
เลขหาหรือว่าเลขเก่านะครับ
ตรงนี้เพิ่นเกิดมาจากรากมั้งนะคะ
เจนมาจากลาก
เกิดจากรากแต่ว่าเกิดมาได้14 ปีแล้วแต่
14 ปี
แม่นค่ะ แตะกี้ก็นึกว่าเป็นใบไม้แห้ง ก็ เด็ดทิ่มแล้วก็เฝ้าผ้าฟันทิ่มอยู่มาตลอดก็เลยต้นใบใหญ่ค่ะ
ที่เขาเรียกโพทองก็คือต้นนี่ใบนี่
ค่ะแม่น
ต้นโพทองเดี๋ยวมาดูก่อน
ต้นโพทองนะ
ค่ะ
ใบเพิ่นเป็นลักษณะจังซี่ตลอดเลยบ่ครับ
อันใบปกติจะงามกว่านี้ค่ะเนี่ยอันนี้มันเป็นชุดที่สามที่สี่แล้วเนี่ยค่ะ เปลี่ยนพัดใบทุกเดือน
แต่บ่เป็นสีอื่นมาเถอะครับ
เพิ่นเปลี่ยนใบทุกเดือน
บ่เป็นสีอื่นค่ะ
เป็นสีนี้อย่างเดียว
เขียวออกมาแล้วก็จะเป็นสีทองค่ะ แต่ช่วงนี้ใบบางใบจะแบบอยากบางลง
แปลกแปลก
ช่วงผัดใบเนาะ
ค่ะ
สีทอง
เปลี่ยนปีละกี่ครั้งเนี่ยตามสังเกตดู คุณพี่
ทุกเดือนนะไหมคะ
ทุกเดือนเปลี่ยนทุกเดือนเลย
แม่น
เป็นสีนี้เดียวกันเลย
เป็นสีเดียวกัน เปลี่ยนออกมาจะเป็นใบสีชมพูแล้วก็จะเป็นเขียวหน่อยนึงแล้วก็จะเป็นทองค่ะ
ครับ คุณพี่อายุกี่ปีแล้ว
49ค่ะ
49 49ต้นโพเกิดมาก็เห็นเลยใช่ไหม
เปลี่ยนใบไม้กับเป็นสีทองคือกันบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
เกิด
บ่ออกไปสีเขียวเลย
บอค่ะ
จะออกไปสีทอง
เป็นสีทอง
ออกใบสีทองเหมือนเดิม
ออกเป็นใบสีทองนะครับ
แสดงว่าต้นโพเกิดนานแล้วนะเนาะ
ค่ะ
เกิดมาก็เห็นเลย
เกิดมาก็เห็นเลย
แล้วต้นหน่อยเนี่ยเห็นที่หลังเนาะ
ต้นนี้ได้200กว่าปีนะคะต้นใหญ่
200กว่าปี
ต้นใหญ่
ค่ะ200กว่าปี
ต้นใหญ่ประมาณ200กว่าปี
ต้นเล็ก14 ถึง 15 ปี
14 ถึง15 ปี
ต้นเล็ก ประมาณ 14-15 ปี
ค่ะ
ตัดถิ่มอยู่บ่เซาเนาะมันก็เลยเป็นสีเนาะตะกี้เนาะถางอยู่บ่เซา
แม่นค่ะหักทิมเด็ดทิมตลอดเพราะว่าออกมาก็จะเป็นสีขาวสีทองก็นึกว่าเป็นใบไม้แบบ ตายแห้งตายแล้งสินะคะ
ใบอ่อนว่าแต่เป็นใบอ่อนอยู่บ่เซาแต่เพิ่นแก่สุดก็สีนี่แหละว่าซั่นเถอะครับ
แม่น แก่สุดก็สีแบบสีขาวสีทองเลยค่ะ
แมน
บ่ได้มีปรากฏว่าขึ้นสีเขียวคือหยังแม่เพิ่นเลย
บอ บอค่ะ
เป็นสีนี้ตลอด
เป็นสีนี้ตลอด
ตะกี้
น่าแปลกน่าแปลก
ไม่สนใจเลยนึกว่าเพิ่งมาดังตอนไหนครับเพิ่งมารู้อะ
ต้น ตะกี้เขาก็กราบกะไหว้อยู่ตลอดแหละค่ะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นโพธิ์ทองเนาะ
อ๋อ
อ่า บ่ได้ เมื่อกี้จะเป็นป้าทึบนะคะคนข้างนอกก็จะเลยมองไม่เห็นนอกจากเจ้าของนา
อืม มันหกคือจังซั่นแหละเนาะเนาะ
แล้ว
แม่นค่ะ
แล้วทำจริงนะพี่ มีต้นโพธิ์ทองอยู่ที่นามี
มีตัวเลขนะครับ พาไปดูจุดที่
เขาเรียกว่ามี บุญมีอะไรให้พี่บ้างนะนอนหลับฝันบ้างอะไรบ้างมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตไหม
9
ค่ะค่ะถ้าเห็นเพื่อนนี่ก็จะได้เลขสามตัวตลอดค่ะ
ตลอดเลย
แม่นแล้วก็ แบบตรงๆเลยค่ะถ้าฝันนะถ้าฝันเห็นเพื่อนแต่ว่า
อ๋อ
โดนๆเทื่อนึงค่ะ
นี่ครับบอกว่าเห็นอยู่จุดนี้นะครับ
แต่โดนที่ฝันยัง
ยังไม่ฝัน
ท่านผู้ชมก็ดูนะครับ
แต่ชอบอะไรชอบเลขไหนนะไหนมาเลย
เลขชอบนะ
เลขชอบ
ยังไม่มีในใจเลยค่ะ
ยังมีในใจแต่เห็นแต่เขาว่าเลขอะไรที่
ใช่ ที่เขาบอกว่าเขาเห็นเลข 65
ครับก็จะมี
65
ใช่
เลข 65
ต้นโพต้นเล็กๆนะครับที่อยู่โคนต้นโพขนาดใหญ่นี้
แต่คุณพี่ชอบไหมเลข 65
65
นะครับ จะมีใบเป็นสีทอง
ชอบเลขห้า
ชอบเลข5
นะครับ ซึ่งจะเป็นสีนี้อยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ ชอบเลขห้า
ไปเดี๋ยว
เป็นใบสีทอง
พาคุณพี่
ชอบเลข 5เนาะ
ชอบเลข 5
ค่ะ
65 6กับ9ก็ตัวเดียวกัน 65 95
ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พามาไหว้ตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะ
นี่ก็มากันหลายช่อง
65 95กันนะครับ
ผมอยากให้พี่เลยจุดผมเป็นเจ้าของที่เนาะจุดธูปเสียงทายเดี๋ยวผมขออนุญาตจุดธูป9ดอกก่อน
เป็นที่อะไรนะครับเจ้าของที่
นะครับ
นกค่ะทางเจ้านก
พี่นกนะครับพี่นก เดี๋ยวขออนุญาตจุด
อันนี้บ้านเอียงเนาะครับบ้
บ้านนักคุณทรัพย์ค่ะ
านนาพูนทรัพย์
ตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัด
ตำบลบ้านธาตุ
บรรณาภูนทรัพย์
อุดร
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับ
นะฮะ
ค่ะ
บ้านนาพูนทรัพย์
นี่นะครับผม ตรงนี้ครับเจ้าเป็นช่องนี้เลขหาเลขเก้า
เดี๋ยวขออนุญาต อยู่กับพี่ก่อนเนาะตอนนี้
อันนี้เป็น 9
ขอจะตั้งกล้องนี่แหละ
ไหนๆมาแล้วนะครับงวดนี้นะครับ
แจ่มนะครับผมเดินทางมาพร้อมกันสำหรับเดินทางมาขอโชคในชุดนี้นะครับท่านผู้ชม
เสี่ยงทายนะครับธูปตัวเลข
นะครับ
อยู่ที่ต้นโพนะครับว่าจะได้เป็นตัวเลขตัวไหนนะครับเราวันนี้ก็
เรามารอลุ้นกันนะครับว่าเลขธูปเสียงทายจะเป็นตัวไหนนะครับผมเรามาลุ้นกันนะครับที่ต้นโพสี
มาขอตัวเลขนะครับ ด้วยการจุดธูปเสี่ยงทาย
เดี๋ยวรอลุ้น
นะครับผม
กันนะครับ
ต้นโพทองที่อยู่อำเภอ
ตัวเลขกันนะครับ ในช่วงที่
เพ็ญนะครับ
แอดมินช่อง
ฮ
ขุมทรัพย์พญานาคนะครับจะทำพิธีนะค้รับขอตัวเลขนะครับจากการจุดธูป
อนเด้อพี่น้องเอ ย รอสักพักนะครับเพิ่งกำลังจุดตัวเลขจุดธูปขอเลขอยู่นะครับ
นะครับ ก็เดี๋ยว ไปดู ที่ต้นโพกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอธูปไหม้หมดนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตัวเลขที่ธูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แฟนช่องแฟนคลับนะครับคนที่สนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างนะครับตะกรุดตะขอนางกวักนะครับผม เช่าบูชาได้นะครับผมด้วยเบอร์โทร ของเบอร์ข้างล่างนี่นะครับโทรได้แล้วครับผมหรือว่าจะฝากเบอร์โทรไว้
นี่ครับจะเป็นสีทองเลยนะครับ
ใต้คลิปก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีแอดมินโทรไป
ต้น เล็กๆนะครับที่อยู่ตรงโคนนะครับ
สอบถามนะครับโทรตามนะครับผม
นี่ครับใบจะเป็นสีทองทั้งต้นเลยนะครับ
นี่นะครับผม คนไหนเช่าสนใจเช่าบูชา ตะกรุดลกช้างตะขอช้างนะครับ
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็จะ
คนไหนดวงไม่ดีนะครับ
ไปดู
นะโม
คนไหน
ตัวเลข
ตัสสะภะคะ
ดวงดี
นะครับ
วะโตอะ
ดวงตก
ที่
ระหะโตสัมมา
นะครับลอง
ทูบ
เช่า
สัมพุ
นะครับ
บูชาไปดูนะครับผม
ทธัสสะ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ขุดขอช้างหนุนดวงหนุนบารมีนะครับ ซื้อหวยก็ไม่ถูกลองเช่าบูชาดูนะครับผม
คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดา
ขุมทรัพย์พญานาคนะครับตรงนี้
ขอช้าง
คุณครูบาอาจารย์คุณเทพ
หมายเลข
เกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะครับขอเงินขอทรัพย์ขอทรัพย์ก็เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋านะครับผม
เทวา ที่ข้าพเจ้าจะประมาทพลาดพลั้ง นะครับวันนี้
คนไหน ที่ดวงไม่ดีนะครับลองเช่าไปดูครับผมชุดนี้
ทีมงานได้มาถ่ายทำคลิปก็อโหสิกรรม ให้เธอ เทพเทวาที่สถิตใน
ทองแค่สาม
จ้าสาธุ
สาธุ
พี่ก็ได้จุดธูปแล้วนะครับผมเรามารอลุ้นกันนะครับว่าธูปเสี่ยงทายจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับผมครับ
สาธุ
ธูป ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่องอสรทินอีสานนะครับไอ้ผองๆแล้วก็ บ่าวอีสานที่แก่นนะครับผมเดินทางมาด้วยกันทั้ง3ช่องนะครับ
สี่ช่อง
4ช่องกับช่องคนกับช้างนะครับผม
สี่ช่อง
<laughs> เจ้าของลืม
เจ้าของลืม
ขุมทรัพย์พญานาคนี่ครับ
ลืมช่องตัวเอง
นะครับ
นี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
นี่ครับขุมทรัพย์พญานาค
ผม
คนสุดหล่อ
ครับสวัสดีครับ FC นะครับผม
FC ทุกท่านนะ
ที่
ซื้อเลข
คนมาซื้อเลขน้ำ
วัตถุมงคลให้เช่าบูชานะครับ
ประมาณค่ะ
ถ้าได้
ผมบ้าน
ให้โชค
สาม
เลขที่มาขอช้างมงคลนะครับ
อย่างเดียว
ตัววันนี้ซื้อ
ตรงนี้เป็นที่นะของพี่นกหมดแล้วเปล่าครับ
ช้างมงคลเด่นทางด้าน
เป็น
เรียกเงิน
ที่ทูบเป็นไทยจาก
นะครับผม
อ่อนนะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ส่วนมากใบโพจะใบเขียวเข้มเนาะ
ที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดินทางมาจากสุรินทร์นะครับผมเดินทางมากับทีมงานนะครับผม เอสคนกดช้างวันนี้ได้เลขอะไร อ๋อวันนี้นะครับ
ครับนี่เรามาดูเขาเรียกอะไรพี่นกเนี่ย ตรงนี้เป็นศาลเป็น
เป็น ศาลย่าค่ะ
ศาลย่าอ๋อ
ศาลย่าสิรินธร
อ๋อสัญญาสลินทร
ค่ะ
เออเนี่ย
เป็น
สาธุสาธุบันไดสามขั้น มีเสื้อผ้า
ค่ะ
โอ้มีผู้อันนี้สร้างเองเหรอพี่นกหรือว่า
ย่าเขาไปเข้าฝันค่ะมีร่างทรง
อ๋อเข้าฝัน
ค่ะมีเขาอยากได้บ้านที่แบบ
ย้อนแสง
ปกติจะเป็นบันได3 ถึง 5ขั้นสามขั้น ขอบ้านเลขที่ด้วยเขาบอกขอบ้านเลขที่ 9 93
เลขออกเลยตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะขอบ้านเลขที่93แต่ว่าเขาทำบันไดมาให้สองขั้นเขาเลยขอลด เป็น92เขาบอกว่าอย่างนี้
ลดเป็น92
ลดเป็น92
อ๋อทำมานานยังครับตัวนี้
เพิ่งทำค่ะ
เพิ่งทำเมื่อเลขออกที่ผ่านมา
ใช่
โอ
บ้านเล้ขที่ย่าเขา93เขาบอกว่าขอลดขั้นบันไดหน่อยเขาบอกอย่างนี้ คนก็เลยถูก
ขอลดหน่อย ทำแค่สอง
ทำแค่สอง
ก็เป็น92
ใช่
จ้ะ อืม ย่าอะไรนะเจ๊
ย่าสิรินธรค่ะ
ย่าสลินทร
ย่าสิรินธรเขาจะมีร่างทรง
ตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
ร่างทรงเขาถูกหวยงวดละแสนมา7 งวด
เป็นกำลังใจให้แอดนะครับเป็น
อืม
ค่ะเป็นหลาน
ศาลเล็กๆเป็นศาลปู่ย่ามั้ง
แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้มาเขาไม่ได้อันนั้นด้วย
ปกติจะมาที่นี่ประจำ
ปกติจะมาที่นี่ประจำ
แล้วเขาจะทำพิธีวันไหนครับคิดว่า
เขาจะทำพิธีวันที่15
15 ตอน
อ๋อพร้อม
ค่ะ
ช่วงประมาณเท่าไหร่ครับ
9 โมงถึง10 โมงค่ะ
9 โมงเช้าเนาะ
ค่ะ
วันที่15ทำพิธี ขอโชคทุกงวด
ขอโชคทุกงวด
ประมาณวันที่15เนาะ
ค่ะ
15 สิงหาใช่ไหมครับ15นี้ใช่ไหม
15นี้
ตรงนี้เป็นศาลอะไรครับเนี่ย เป็นศาล
ศาลย่าสิรินธรค่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นศาลย่าสิรินธรนะครับ
ค่ะ มีทุกอย่าง
ครับสวัสดีครับ
ที่93ค่ะ
93
แต่ขอพวกกุญแจบ่แม่
ครับในตรงไหนบ้าน
อันนี้เป็น
บ้านเลขที่
เลขที่นะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ย่านะครับ 93
แม่
ใช่ค่ะ
93
นะครับ 93นะครับตรงนี้ครับ
อ๋อมีครับมีอยู่
เต็มบันได 9
อยู่ตรงไหนครับ
ครับผม
แต่ก่อนเขาเขียนไว้ทีนี้มันฝนตก
ครับเก็บปลายทางครับผม
ไหนครับผม
นี่ค่ะ
เอา
นี่นะ
มาตรงนี้นะครับนี่ตรงบันไดนี่
เอามาตั้งเลยฮะ
39ไม่ใช่93
39นะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็น
เขาไปขอมาจากที่บ้านปู่ที่เขาเป็นร่างทรง เขาบอกว่าให้เอาบ้านเลขที่นั้น
ผมขอที่อยู่เลยป้าเดี๋ยวผมส่งให้มืออื่นเลย
บ้านเลขที่ 39หมู่
ค่ะ
ครับ
2บ้านเลขที่ของ
ครับเก็บปลายทางครับ
ย่าอะไรนะ
ย่าสิรินธร
ครับกุญแจ
ยาสรินทร
อ๋อ
นั่นนะครับ
ยาสรินทร
นะครับนี่คือเป็นบ้านเลขที่ของย่าสิรินธรนะครับ
ครับ
คนนี้เขาตามปู่มา
3
119/5
ด้วยมาสวดมนต์ที่นี่แล้วเขากลับไปย่าเขาไปฝัน
หมู่ 9
แล้วเขาก็ให้เล
ตำบล บาง
ข
สะเล
6ตัวเป็นของรางวัลที่5
เข้าไหมฮะ
เล
เข้าค่ะเป็น
เนาะ
เพราะเป็นรางวัลที่ห้า
รางวัลที่ 5 2 ใบ
อำเภอสัตหีบ
งวดไหนครับนี่
งวด
หมู่
ห้างวดที่แล้วคือออกอะไร
จังหวัด ชล
อ๋
53ไหมหรือว่าอะไร
องวดที่แล้ว 53
บุรี
ใช่ค่ะ
รหัสไปรษณีย์หูบ่แม่
แต่ว่าเป็นถูก รางวัลที่5
ถูกวันที่5นะงวดที่แล้วเนาะ
ค่ะเขาก็เลยแต่ง
250 เบอร์โทร
ทุกอย่างมาให้ย่าเขาบอกย่าเขาฝัน
ยาเข้าฝัน
เดี๋ยวผมถามกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใส่สมมติขอต้องขอถามมันจะข้างแม่เด้อ
ดูบ้านเลขที่นะครับดูบ้านเลขที่39นะครับ
39
อันนี้
39
ค่ะ
39นะครับ
39บ้านเลขที่
คน
087825249 7แม่ซื้อหยังครับนี่
ที่เป็น คุณพ่อบุญสารนะคะที่เขาถูกหวย
โอ้แม่ซื้อหยังครับนี่
รางวัลที่5เขามาทำมาถวาย
อ๋อมาถวาย
มาทำบ้านถวายอ๋อ เนี่ยอ๋อสาธุสาธุ
โอ้
เจ้าแม่สุรินท
สุบัน
สิริน
สิรินธร
สรินสรินทร
ศาลเจ้าแม่
สิรินธร
สิรินธรนะครับ
ศาลเจ้าแม่สรินทร นี่ต้นอะไรพี่
ต้นที่ปลูก ต้นที่ปลูกก็หลายแถวที่นี่
หลายโพด
ครับ
สอฤาษีบริสุทธิ์สี
เอาไปแพร่ทั้งนั้นในทั้งนี้บ่กิน
ป้าทำไมคืออึดเดียวครับ
ขอโทษแม่ดอเด
โอ้
สระอี
ครับเนี่ยคุณผู้ชมนะครับ
กุญแจเนาะหนึ่งชุดเนาะ399 บาทด้วยแม่เด้อ
สาธุ
ขอสมัติขออาสาเนาะ
ครับคุณผู้ชมเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆนะฮะ
ตัวใดก็
สาธุโพเงินโพทองโพเงินนะฮะ
ครับ มอมาในกาจอ
โพทองนะครับ
มอมาในกาจอจานสิ
เดี๋ยวเรามาโพทองนะครับเป็นโอกาสดีนะคุณผู้ชมมีโอกาสได้มาไหว้นะครับต้นโพทอง
ขา จาน
นะครับที่ให้เลขมาหลายงวดแล้วก็มีการเข้าทรงหลายครั้งนะครับ
อ๋อมือใหม่เนาะโอเคเนาะแม่เนาะ ครับผมโอเคเนาะ
วันนี้มีโอกาสได้แวะเข้ามานะครับที่เขต
ครับสวัสดีครับไปทุกคนเด้อ ครับสวัสดี
อุดรนะครับ นะมา หาปู่ ปู่ชีปะขาวนะครับมาถวายพระป่านะครับคุณผู้ชมครับโอ้สาธุสาธุด้วยกันเด้อ นะครับ ต้นโพนี่เป็นตำนานของพระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธเจ้าตรัสประสูตินะครับที่ต้นโพนะครับนะ ก็เป็นตำนานนะครับว่ามาได้ไหว้มาได้กราบก็เป็นบุญมากเลยครับคุณผู้ชมนะ ได้ไหว้ได้กราบก็เป็นบุญ สาธุสาธุ นี่ตอนนี้เขามีอะไรครับที่มี ผูกผ้าสีเขียว
อ๋อจะเป็นที่ย่าอยู่อะค่ะ
โอ้ยาเล่น
ย่าอยู่
โอ้ยาอยู่เลยยาเล่นที่นี่ด้วยคือพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อคนเคยเห็นไหมพี่ทำจริง
อะไรคะ
เคยเห็นย่าไหมเคยแต่ฝันอย่างเดียว
ก็จะฝันอย่างเดียวฝันเป็นผู้หญิงแล้วก็ปู่ก็จะอยู่คนละที่ ย่าจะอยู่ที่หนึ่งปู่จะอยู่ที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
สาธุสาธุ
ตอนนี้พกอีหลอก
ได้
นะครับผมเราก็มาดูธูปเสี่ยงทายนะครับผม
ธูปเสียงทาย
น่าจะ
นะครับ
ให้กี่ตัวแล้วตอนนี้
โอ้ยัง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับธูปเสี่ยงทาย
สองยังไม่หมด
ได้ตัวเป็นตัวไหนก่อนเนาะยังเลยรอสักครู่เนาะ
นะครับ ผ่านไปไหนเด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้นะครับผม
ขึ้นนะขึ้นนะ ขึ้นไป
คงไม่ผ่านไปไหนนะครับผมตอนนี้เลขธูปกำลังจะ หมดนะครับผม
ครับคุณผู้ชมนะครับนี่ต้นโพทองดูแบบชัดๆนะฮะ บรรยากาศที่ต้นโพทองนะครับก็มี ผู้ที่โชคดีนะครับก็มาปูพื้น นะครับ ต้นโพทองนะครับคุณผู้ชมครับโอ้บรรยากาศ
จดเลยนะครับผมจดเลยนะครับ
ค่ากลับจะไปทางไหนคะ จะไปไส
คุณแล้วครับ
นะครับผม
78อะเนาะโอ
สิไปทางไหน
ได้แค่ 2
เคเดี๋ยว
บ่ทันได้กลับบ้านเด่น
ตัวนะครับ ให้มาแล้วนะครับ
ไปต่ออยู่
บ่จะเข้าอุดรอยู่บ่คะหรือจั่งใด
ครับคุณผู้ชมนะครับ 78 เอาโอ
อุดรคือสิบ่
78 นะครับ
เคนะส่งให้คุณผู้ชมได้ชมนะ 78 นะจ๊ะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับ FC หลายๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับ
เนี่ย
สาธุสาธุ
ชมใหม่นะครับ
ที่ต้นโพธิ์ทองนะครับ
ออกไป
เราก็
หนองหาน
78 78
จะพา7 บรรยากาศ
อ๋อออก
นะครับ
ดูก่อนนะครับตัวเลขก็ได้
หนองหาน
หานไป
แล้วนะครับ78นะครับผม78 จด
78 นะ
ขึ้นไปนี่ก็ได้เด้อค่ะเนี่ยถ้าจะไปหนองหาน
เลยนะครับ จดเลยนะครับต้นโพทองนะครับผมต้นโพทอง
ไปขับ
ออกนี่ก็ได้บ่
ที่อยู่
ตรงไปแม่นค่ะ
บ้านนาพูนทรัพย์
ไกลบ่
แล้วเลี้ยวซ้าย
นะครับ ตำบลธาตุอำเภอเพ็ญนะครับผมจังหวัดอุดรธานี
เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าอำเภอเลยค่ะ อำเภอแล้วก็สี่แยกไฟแดงแล้วก็
นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามา
ครับผม
ครับนี่ 78นะครับ
ได้แล้วนะครับ ทองนะครับ
คุณพี่นกในเจ้าของที่นะครับท่านจุดธูปเสียง
ตัวล่างมีแล้วนะครับ
มีอะไรใช่ไหม
น่าจะเป็น3
3บ่
ตัวที่3 อ่ะ
783 โอ้ย
ตัวที่3น่าจะเป็นเลข3
ตัวที่3 783
783สวยสวย
783เหรอ
783ครับท่านผู้ชม 783
เดี๋ยวนะครับตัวที่3มาแล้ว
783
783นะครับผม783
783โอเค
ครับตอนนี้ตัวเลขที่ทูบที่จุดนะครับที่รอนะครับก็ เห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็น783หรือ789นะครับ
โอ้เลขเก้าดอก
เลขเก้าป่ะ
น่าจะเป็น9นะครับ แต่ดู
789
ก็น่าจะเป็น3ก็ได้นะครับ
โอ้จาก3 อยู่ใส่ดอก
ตัว บนคือ7แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวกลางเป็น8นะครับส่วนตัวล่าง
เอ๊ะเสียดมังแน่หู
โอ
ไม่แน่ใจ้ว่าเป็น
ย
8หรือเป็น9เป็น9หรือเป็น3นะครับ
เอาชัดๆอ่ะ
ดูชัดๆเลยนะครับ
ดูชัดดูชัดครับดูชัด
เบิ่ งหัวเลขเก้าหัวเลขเก้าเลข3ก็ต่างกันนี่ล่ะ
น่าจะเป็น 9 นะครับน่าจะเป็น9
เบิ่งชัดๆเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นะครับดูนะครับ ยูทูบเบอร์เถียงตัวเลขกันแล้วนะครับท่านผู้ชม
เออ นี่โอ้ย
ขยายขยาย
เป็นอย่าง7
9คักนี่แหละเออ
เก้า
ไหน
อ๋อ
นี่789
โอ
789
้ 789
ครับลองมาลุ้นดูนะครับผมเลข
789
ท้าย2ตัว3ตัวเลขท้าย3ตัวหน้าหลังนะครับลองมาลุ้นดูนะครับผม
789
ลองลุ้นวันที่1ด้วยนะครับ
นะครับ789 789ครับ
โอ้ทำไมเลขสวยนับคืนเลย
789
789
789
ครับ789เด้อท่านผู้ชมครับผม789นะครับ นี่ดูกันสดๆเลย
7 กับ1ตัวเดียวกัน
ครับ7กับ 1 ตัวเดียวกัน8กับ5
8 กับ3
8กับ5 8กับ3ตี8กับ3ตัวเดียวกัน
789อ่ะโอเค
9กับ6ตัวเดียวกัน
นั่นแหละ
นะครับผมนะครับ
ฟันไปเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวขอชัดๆ
จัดไปเลยจัดไปเลย
จัดไปเลยนะครับผม
สักหน่อยนะ
บ่หันบ่ได้กด
สาธุสาธุนะสาธุสาธุนะครับ
บ่หันบ่ได้กดไทย
จัดไปเลยนะครับ
ได้แล้วครับ
ภาคซื้อ
คลิปนี้นะครับผม
789 โอเค
ก็ได้ก็ได้
789
สาธุ
ครับผม
เนี่ย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมและก็ขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงนี้นะครับ
นะครับได้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขได้แล้วนะครับ 789นะครับผมท่านผู้
ครับขอให้เฮงรวยๆครับคุณผู้ชม
ขอให้
ชม
นะครับ
ทุกท่าน
ได้แล้ว
โชคดีนะครับผมที่ต้นโพทองนะครับ
789 เลขต้นโพทองนะครับ
ไม่หมดแล้วนะครับตัวเลขที่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ต้นโพทองได้ 789 789นับเลยนะครับ
ก็คือตัวเลข 789นะครับ
789 พี่นกถ้าจุดแบบนี้เคย
ที่ได้จาก ต้นโพธิ์ทอง
คือแม่นไหมส่วนมากจะแม่นไหม ปกติแล้วแม่
เคยแม่นครั้งหนึ่ง
บ้านนาพูนทรัพย์นะครับอำเภอเพ็ญ
นมาก
จุดในต้นโพ
จุดในต้นโพ
ค่ะ
อุดรธานีนะครับ
โอ้ถ้าได้3ตัวเลย
ธูปที่จุดขอนะ
สองตัว
2
ครับ
งวด
ตัว
ได้แล้วครับ
ก่อนมันออก 674เขาจุดได้874
789นะครับ
874
ค่ะ
แต่งวดนี้
เอาเดี๋ยวภาคไม่
มั่นใจไหมงวดนี้ ก็แล้วแต่ดวงเนาะ
แล้วแต่ดวงค่ะ
เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรแล้วถ้ามีเดี๋ยว แอดจะโทรมาถามพี่นกนะครับเผื่อจะได้เลขเด็ดๆมาฝาก
ค่ะ ค่ะ
FC นะครับอย่าลืมติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคด้วยเด้อทิศ
เขาไปเห็นได้ไหล
ค่ะ
พันธ์ ทิศพันธ์ Channel ทิศพันธ์ คนเดิมนะครับแล้วจะเรียกสาธุสาธุขอบคุณพี่นะครับสาธุสาธุครับ
ค่ะ สาธุขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
สาธุ